สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นี่ก็มาร่วมงานสีดำนะคะ ที่วัดป่านะคะ ดงป่าแดงนะคะ ก็นี่ก็จะไหว้พระก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็มาร่วมงานสีดำนะคะ ที่วัดนะคะค่ะแล้วก็ บ้านสรศรีนะคะ แต่ว่ามาทำวัด ค่ะแล้วก็มาร่วมงานสีดำนะคะ
จะตั้งไว้เราจะเอาไปเสิร์ฟ
อันนี้เด็กของใคร
เอา
มึงกินแล้วบอก
กินแล้วนี่จะเอาเอาแก้วมาใส่แน่
เอาผักเขามีอันนี้บ่เฮ้ย
ยายเขียวเอาเอามาใส่ให้แน่
เขา
อยู่พุ่นไปเอามาอีกจักไรเออบ่อยู่พุ่นมีอยู่เขาบ่ได้เอามา
เมื่อระบอบผักเขานะ
มันบ่หลายดอกมันไว้สิเบิดแล้วไป
มันมันสิหมดแล้วแหม่
แต่ว่าน้ำอยู่หันมัน
บ่แล้วผู้เด้น้ำอันเฮาผู้เด้สิไปเสิร์ฟ
น้ำอันนั้นมีอยู่
เอามา
น้ำส้มผู้เด้ก็ต้อง
เอามาก็
เออเออ
เสิร์ฟเพิ่นคือเก่าหั่นตัว
ไปเอาถาดไม่งี้เลย
ย่างแต่พระเขา
เอาถาด
อยู่ไสละละอันนั้นเพิ่น
อยู่ศาลาเฮานั่นล่ะ เฮาบ่ได้เอามาเพื่อเนาะ
อ้าวเอาไปเลย ไปเอาไปไปเลย
ตั้ง ไปเลย
อันนั้นคอยกินแล้วไหม
บอก
เอาเอามาพี่เอาพี่เอามาพี่ของ
มึงไปตั้งไปหมองไม่แน่
เดี๋ยว
แม่จังน่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็จะสิเอา
ตั้ง
เดี๋ยวก็จะ เอ้ยย่างมาเอามาเอา กินเลยกินเลยจับเอาเลย อ้อยสดๆ นี่จะผู้เฒ่ากินแล้วกัน ไปรุ่นบ่มีนะไปรุ่นบ่มี มันจะบ่เจ้าดอกเจ้าเขายังสนิทบอก
ยังอยู่เลย
บอกคนบอกว่า เออน้ำอ้อยเฮา คนที่ถ่ายกัน
ยังอยู่แต่บ่แม่นบอก
เออ ยังยังอยู่หน่อยนึงอยู่ เดี๋ยวหมดสิ
เจอวันนี้เราจะไปเสิร์ฟแบบพวก
น้ำ น้ำอ้อย น้ำมันน่ะ มันละลาย เดี๋ยวเด้อเอาน้ำแข็งเทียเดียวก่อนเด้อ
อืม
อยู่ใส่ละแก
มันอยู่
ไปเอาอายุหันก็ได้ เออเพิ่นบอกให้ไปเอาอยู่ถังน่ะก็ได้
พออยู่ดอก
เออบัดนี้ก็ไปเสิร์ฟน้ำโคกน้ำธรรมดาเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
น้ำอันนี้เบิดก็ได้เนาะ
แม่นแล้ว
น้ำโคกน้ำอะไรเจ้ามีอยู่ เออฮันนี่ก็เพิ่นเสิร์ฟคือกันนั่นเด้ เดี๋ยวเราเฮาก็พอ เดี๋ยวได้อีกแก้วนึงนี่ บัดนี้ไปเสิร์ฟน้ำโคกบัดนี้
ได้ได้ค่ะ
เบิดแล้วไปน้ำโคกบัดนี้ เบิดแล้วอันนี้เฮา เฮ้น้ำน้ำ
ถ้าครบกันหมดแล้วนะครับก็จะได้เข้าสู่พิธี ทางพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับศาสนพิธีเริ่มต้นก็การให้บุญกับคุณโยมแม่ นะครับคือการสวดมาติกาบังสุกุลนะครับเป็นการบำเพ็ญทักษิณาทานนะครับก่อนที่จะมีการ อ่านประวัติและก็ต่างๆขั้นตอนนะครับตามลำดับที่จัดไว้เอาให้คุณพ่อเอา คุณพ่อไวยาวัจกร
ครับก็สิพร้อมกันสู่ผู้สู่คนเลยนะครับเนาะ กราบพระบูชาพระ อาราธนาศีลสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ
เป็นโฆษกเองเลย
เอาตัวใด
เช่นกันนะครับมอบให้อีกหนึ่งชุดนะครับ บำรุงสถานที่ก็คือบริเวณก็ใครจะเออก็คือ อ่ะใครจะเข้ามารับแทนนะครับเข้ามารับแทนด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่ออยากจะให้มันถึงกับบริเวณสถานที่ด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่ารับไปที่เดียวแล้วก็เสร็จจบครบที่เดียวอันนี้ไม่ใช่นะครับท่านท่านแยกแยะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งซองก็ให้กับทางเจ้าภาพอีกหนึ่งซองให้กับบำรุงบริเวณสถานที่เกี่ยวกับการจัดฌาปนฌาปนสถานในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่สำลีสุทธิยา อ่าถ่ายรูปนะครับ น้ำมะพร้าวนะครับมะพร้าวเป็นน้ำที่ บริสุทธิ์ที่สุดทำไมเขาต้องใช้น้ำมะพร้าวมาล้างหน้าคนนะใส่น้ำอื่นในบ่ นะครับได้นะครับน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มะพร้าว แม้จะหล่นลงสู่น้ำก็จะไม่มีวันที่จะนะครับหลุดลงไปใต้น้ำนะครับจะลอยอยู่ตลอดนะครับเพิ่นเลยว่าเอาน้ำมะพร้าวนี่ล้างหน้านะครับหน้าเฮาสิได้สะอาดสิได้แหงนหน้าลอยอยู่ตลอดสิบ่ได้จมลงไปในน้ำในในบ่ได้ติดโคลนตมแม้ จะตกลงน้ำน้ำมะพร้าวก็ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนเดิมนะครับ สังเกตที่พี่น้องพี่น้องน่าจะสังเกตว่ามะพร้าวล้นลงมานะครับหน่อยลูกเท่านั้นนะครับที่สิจมน้ำ นะครับ เพิ่นก็เลยเอาชีวิตจิตใจของเฮานี่หลังจากที่หลับละสังขารไปแล้วให้ล่องลอยไปดักดุด มะพร้าวลอยน้ำอย่าจมเด้อ นะครับเพิ่นก็เลยเอาน้ำมะพร้าวนี่มาล้างนะครับ เอามาครับไปไปลูกหลานผู้ใดผู้ใดจะล้างนานะครับผู้ใดจะล้างนา นะดอกไม้จันทร์นะครับที่จะให้พระคุณเจ้าก็ อ่ะ
ของชำร่วยเพิ่นคือบ่ออกมา
เขามาเลยลูกเขามาเลยเพิ่นหยิบเอาเลยเพิ่นหยิบเอาเลยจ้ะหยิบนะครับ เผาให้เห็นก็คือเห็นเห็นแน่นอนแหละเราจะโดนร่างนี้เผาไฟให้เห็นแน่นอน สิ่งที่จะต้องเห็นคือหนึ่ง เห็นคุณงามความดีของผู้ตาย สองก็คือเห็นความมีน้ำใจของผู้อยู่ สามก็เห็นความกตัญญูของสายโลหิต สี่ ก็เห็นความสละ เสียสละของญาติมิตร สิ่งสุดท้ายก็คือเห็นว่าทุกชีวิตนั้นเป็น ทุกขังอนิจจังและก็อนัตตา อย่าได้ไปยึดติดนะครับ นะครับเผาให้หอมสิ่งที่หอมวันนี้หอมที่สุดก็คือของหอมที่สุดในโลก ก็คือไม้กฤษณาที่จะเอามาเป็นเครื่องหอมที่เป็นดอกไม้จันทร์ในวันนี้อันนี้เรียกว่าคือเครื่องหอม หอมอย่างต่อมาก็คือหอมคุณงามความดีของพี่น้องที่จะต้องมา ตุ้มมาลุมกันทุกๆที่ทุกๆทางที่มาเนี่ยครับ ไม่เคยใครมาเพราะมาเพราะความชั่วนะครับแต่ละคนมาเพราะคุณงามความดีทั้งนั้นนะครับ ส่วนเผาให้หาย สิ่งที่หายแน่นอนก็คือร่างสรีระสังขารดินน้ำลมไฟของคุณแม่สำลีสุทธิยานะครับแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือเราจะหายจากความ นะครับความโกรธความแค้นวันนี้เราจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันโดยเฉพาะ คุณแม่สำลีสุทธิยาวันนี้นะครับท่านจากไปแล้วท่านอาจจะสร้างกรรมสร้างเวรต่างๆไว้กับพวกเราพวกเราก็น้อมจิตน้อมใจทุกๆท่านนะครับเพื่อที่จะให้อภัยนะครับเป็นการอภัยทานเป็นการอภัยโทษ แล้วก็ท่านก็ คงจะให้อภัยทานแล้วก็อภัยโทษกับพวกเราทุกคนทั้งนั้นคือวันนี้ก็คือให้หาย หายจากความโกรธความเกลียดชังซึ่งกันและกันนะครับถือเป็นการให้อภัยทานซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถือว่าเป็นการให้ทานอย่างสูงสุดที่สุดสำหรับวันนี้อันนี้คือ ความหมายคร่าวๆที่ผมขออนุญาตอธิบายวันนี้เด้อนะครับถ้าขามเกินครูบาอาจารย์ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ